สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ย
หนูยิ้มหนูยิ้มหนูน้องแย้มเรามารีวิวรีวิวของเล่น
ค่ะวัน ค่ะมารีวิวหน่อยนะมาชิมน้ำเลยนะคะ
มันจิ้มดำค่ะ
น้ำซ่าฮาโลวีนนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอยืมให้
หนูต้องแกะเอง
อ่าอันนี้นะคะ น้ำซ่าฮาโลวีนนะคะนี่เลยแม่ปุ๋ยเพิ่งได้มาจากเซ็นทรัลนะคะนี่ด้านหน้า น้ำซ่าเปลี่ยนลิ้นด้วยนะคะนี่นี่ด้านหลังเนาะจะมีวิธีการบอกวิธีการทำ โอเค
ขวดก็
แกะเลย
มันเย็น มันเย็น
อ่ะ อ่ะมีอะไรบ้างคะ โอ้โห มีแก้วนะคะ อ่ามีแก้วนะคะ
แล้วก็ หนูยังไม่อยากอะไร
นี่ หนึ่งกล่องจะมีแก้วหนึ่งใบเหมือนแก้วเบียร์ชินจังเลยนะคะแต่จะมีลวดลายฮาโลวีนวันฮาโลวีนนี่เป็นลายแม่มดเนาะของหนูแย้มนะแล้วก็มีน้ำมีผงสีส้ม ซองสีส้มนะคะหนึ่งซองแล้วก็ซองสีฟ้า อีกหนึ่งซองจะมีอยู่สามชิ้นเนาะส่วน
โอเค
เอ๊ของหนูยิ้มแต่ละกล่องลายไม่เหมือนกันนะคะแต่ของหนูยิ้มอ่าของหนูยิ้มเป็นลายนี้เนาะ นี่นะคะ นี่แล้วก็ อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราลองมาเทน้ำใส่ก่อนเนาะ
ให้คุณแม่แกะให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำเปล่าก่อน หนึ่งร้อยใส่หนึ่งร้อย โอเค
แม่แกะให้หน่อย
ใส่ปริมาณหนึ่งร้อย
ยังแบบกันเทลงไปเอง
ได้ค่ะได้ หนึ่งร้อยนะคะมันจะมีขีดบอกเนาะ อ่าต่อไปนะคะใส่ผงสีส้มก่อนเนาะนี่เลย เบาๆนะลูกใส่เบาๆอ่าใส่ลงไปเลยโอ้โห มันเป็นสีฟ้า หอมมากๆเลยนะคะเหมือนโซดากลิ่นบลูอย่างเงี้ยค่ะบลูโซดาบลูฮาวายอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอ่ะคนค่ะคนเลย อ่ะเดี๋ยวแม่จับให้อ่ะคนคนไปเรื่อยๆค่ะ
เอาไปกิน
ค่ะคนก่อนให้มันละลายก่อนนะอ่ะคนสีสวยมากๆเลยค่ะสีฟ้า อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ช่วยเนาะ ให้มันละลายก่อนไหนแย้มอย่าพึ่งค่ะลูก
กินเธอดา
หนูแย้ม แย้มอยากดมอยู่ ต้องคนให้มันละลายก่อนนะคะ
กินเธอดา
ค่ะ ต้องใส่น้ำเพิ่มขึ้นไปหรือเปล่า โอเค โอเคค่ะต่อไป เราจะใส่ผงสีฟ้านะคะเมื่อกี้ใส่สีส้มไปแล้วเนาะใส่ไม่ใส่สีฟ้ามา ใส่ลงไปเลยค่ะเบาๆนะ อ่า
เราต้องกิน
อ่ะอ่าต่อไปอ่าหนูแย้มคน อ่ะคนๆเลย
มันไม่ขนม
อ่ะงั้นคุณแม่ช่วยแล้วกันเนาะมันจะได้เราจะได้ใส่น้ำแข็งเร็วๆเนาะ เริ่มมีฟองแล้วนะคะนี่ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะเราใส่น้ำแข็งลงไป อู้อ่ะให้หนูยิ้มใส่ อ่ะของหนูยิ้มอ่ายิ้มใส่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ว้าว
กิน
อ่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะมีรูปด้วยเนาะ นี่นะคะ เราลองมาชิมกันดูเนาะ อ่าแย้ม ชิมดู เป็นไงคะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูนะเดี๋ยวดูนะมันจะทำเป็นอะไรไปบ้าง เป็นไงบ้างคะ ค่ะ
อร่อย
ป้า เปลี่ยนลิ้นไหม เออ อ่ะหนูยิ้มหนูยิ้มกินเยอะๆลูกอมอมมันก่อน อมก่อนอมลงไปด้วย อ่าอ่าอ่าหนูย้ำชิมเยอะๆลูกชิมเยอะๆเดี๋ยวไม่
โอ้เป็นน้ำแม่มดเลย
อืมอืม
มันไม่ต้องแค่ไปแล้ว
นะคะอืมอ่าหนูแย้มบ้าง แย้มแหล่ด้วยนะ ดูดูยิ้มแหว่แหว่เลยแหว่ อ่ะดู อร่อยค่ะอร่อย เข้ากับฮาโลวีนได้ดีเลยทีเดียว ยังไงน้องๆก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะแล้วก็อร่อยเข้ากับฮาโลวีนได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย